ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ที่คุ้นเคยชาวแทงกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ CommanderPanzer TH นะครับ วันนี้จะมา วันนี้จะมารีวิวรถถัง Chafee นะครับผม ซึ่งก็ เอ็ม ยี่สิบสี่ Chafee ใช่ไหมซึ่งอยู่ในระดับ ห้า ถังเบาของอเมริกานั่นเองนะครับผม ซึ่งสายนี้ก็เขาเรียกนะ เป็นสายเดียวที่จะไปไปพ่วงกับ ที ห้าสิบเจ็ด Heavy เช่นกันนะครับผมแต่แต่ว่า จะจะแยกทางแต่ เอ็ม ห้า สักอย่างเนี่ยแล้วก็มา เอ็ม เจ็ด กับ Chafee เนี่ยแยกกันแล้วก็ จะจะไปใส่ไหนเท่านั้นเอง ซึ่งผมก็ทำการรีวิวมาถึงที่ ห้าสี่ หนึ่ง แล้ว ซึ่งก็นี่คือสายสายตรงปกติเลยมั้ง อ่า ซึ่งก็ส่วนสายเป็นที่ ห้าเจ็ด ซึ่งยังไม่ได้รีวิวนะ ก็นี่เป็นสายหนึ่งที่จะมา ซึ่งสายนี้เป็นสายที่มันมากครับผมนี่ได้มารีวิวสักทีนะสอดสายนี้นะ ก็ มีอะไรหลายอย่างที่เปลี่ยนไปนะอ่าโอ้ผมขอบอกอย่างเนื้อวันนี้อีเวนต์ Girl and Panzer มาแล้วใช่ป่าวว่าอ่านถูกปะเออ นั่นแหละ ช่างมันนะ ตอนนี้ผมก็ คือผมมีสองคันนี้แล้วไง ก็ปั่นไปก็ก็จะได้เป็นเงินกับช่องรถแค่นั้นแหละครับไอ้สองอันนี้เดี๋ยวปั่นแล้วกันเนาะ ส่วน Hetzer นี่ต้องใช้เป็นภารกิจนะเหรียญในภารกิจเอานะ Hetzer คาเมเอ Special เหรอครับผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็เดี๋ยวต้องเก็บครับเดี๋ยวต้องเก็บนะผมไม่พลาดแน่นอนนะ ก็ทำไปอยู่ครับผมเดี๋ยวต้องมีการรีวิว Hetzer คันนี้แน่นอน ซึ่งมันก็ไม่ได้ต่าง Hetzer ธรรมดาเท่าไหร่ แต่สเปคอาจจะต่ำต้อยกว่าเจ้า Hetzer ปกติ อืมพอตัวนะครับ แล้วก็ติดปืนร้อยห้าไม่ได้ มันเป็นปืนเป็น ปืนเป็น เจ็ดจุดเจ็ด หรือเปล่า เจ็ดจุดห้า นะครับผมนะอ่ะนอกเรื่องนะมาเข้าเรื่องดีกว่าก็ใคร Chafee คันนี้ ซึ่งก็เป็นคันที่เขาเรียกนะเป็นถังเบานะอ่าซึ่งคันนี้ก็มีสเปคดังนี้นะ พลังป้องกัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะก็เป็นถังเบาแล้วไม่ต้องมีพลังป้องกันนะ พลังการลบ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ความประสิทธิภาพกระสุน หกสิบสี่ แล้วก็ความคล่องตัว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ความทนทาน หกร้อยเจ็ดสิบ นะค่อนข้างจะน้อยนะ ก็เป็นถังเบานะเกาะตัวถัง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบเก้า แล้วก็เกาะป้อมปืน สามสิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นะครับผมก็จะบางนะ ความเร็วสูงสุด ห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่ากำลังเครื่องยนต์แค่ สี่ร้อยสี่สิบ ดังนั้นอาจจะออกตัวช้านิดนึง ส่วนเวลาการหมุนกับป้อมปืนนี่เขาจะไวพอตัว ความเสียหายมาตรฐานนี่ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อย สองร้อย นะ ซึ่งก็โอเคนะ ซึ่งการเจาะกระสุนมาตรฐาน แปดสิบหกถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อาจจะเจาะดูแย่นิดนึง อัตราการยิง แปดจุดสามแปด นะ ระยะเวลาเล็ง สามจุดสาม วิ อาจจะเล็งเร็วหน่อย แต่การกระจายกระสุนค่อนข้างจะเยอะนะ สามจุดห้าสาม นะเนี่ยเป็นปืน เจ็ดสิบหก มม อาจจะเจาะไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่ก็เป็นเหมือนดวงตาของ map เลยนะ ใช่ไหม ใช่ คันนี้เป็นดวงตาของ map เลยเพราะระยะมองตั้ง สองร้อยเก้าสิบจุดสี่ เนี่ย โอ้โห นี่ยังไม่ได้ใส่ ไอ้นี่ใส่แล้วใช่ไหมใส่สุดๆ แล้วก็จะมองได้ไกลขนาดนี้นะ เราจะพาไปตรงส่วนนี้เลยดีกว่า อ่ะ ส่วนแอปนะ โอเคนะ เช็ดเร็วๆดิ โอเค กรอ Chafee ก็จะประมาณนี้ ยี่สิบห้า จริงๆนะ มีตรงนี้หนาแค่ยี่สิบ นะ บางมาก จะมีกรอบป้อมปืนตรง Space Armor สามสิบแปด และ ยี่สิบห้า ซ้อนกัน มีตรงหลังคาอีก ยี่สิบห้า นะครับผมนะ เกาะป้อมปืน สามสิบแปด นะ เกาะมุมกดคันที่สิบนะ นี่เห็นไหมบางสุดๆอ่ะโคตรจะบางอ่ะ คือมันเป็นรถถังแนวสปอร์ตไง อ่ะประมาณนี้นะครับผม ตรงขอบปืนนี่สามารถเด้งอะไรได้บ้างนะ แต่ว่าอย่าไปเด้งนะไหนก็เป็นคันที่บางทั้งคันนะ ไม่ต้องไปดูเลยมากนะ ไปดูดีกว่ามันยิงคันไหนเข้าบ้างนะอ่ะสองทีสามสี่นั้นก็โอเคยิงได้สบายๆนะ แต่ต้องระวังเรื่องเกาะข้างนึงเพราะมันอาจจะไปเด้งเกาะข้างได้นะ ก็คือถ้าเป็นถังพวกนี้ไม่ไม่ไม่น่าสนใจต้องคันนี้ฮะ เค วี วัน นะ เห็นไหมครับว่าเจาะประมาณอ่ะก็ประมาณ Crusader ยังไม่ buff อะครับผมตอนนี้ Crusader ปืนได้ buff แล้วเลยเจาะโหดขึ้นเยอะนะ เอ้ยจริงๆปืนนี้มันก็เจาะร้อยสี่สี่ก็ร้อยสี่สิบกว่าก็หมายความว่ามันเจาะ ดีดีสัตว์ร้อยสี่สิบกว่าก็จะเจาะโอเคอยู่นะ ผมว่าอย่างนั้นนะเอออะไรประมาณนี้นะ อย่างเจ๋งเลยเห็นไหมเล็งไปแล้ว เห็นไหมก็จะแดงพอตัวคือมันยิงยากตัวแต่ถ้าคีวันโอเคประมาณนี้นะอ่ะมันจะไม่ได้หนักตรงตรง tier ห้าเยอะมันจะหนักตรง tier หกเยอะนะครับผมนะเออเมื่อกี้เกิดผิดคันนะครับผม อ่า ประมาณ tier สิบอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยเห็นไหมแดงทั้งคันเลยเห็นไหม มันจะยิง tier หกยากมากๆเลยนะครับผมพวก วี เค เอช เนี่ยพวกนี้จะกินไข่ไก่นะครับผมสำหรับไอ้เจ้า V A เอ่อ Chafee เนี่ยเพราะว่าปืนมันเจาะข้างหน้าลำบากนะครับผมแต่ว่าลูกทองช่วยได้นะอ่าพวก วี เค พี เอ่อ วี เค ดี แล้วกันเนาะจะเห็นชัดเจนกว่านะอ่าอะไรอย่างนี้ ก็เจาะได้อยู่นะใช่ไหมอ่าเจอมุมนี้อาจจะยิงยากหน่อยก็ใช้ลูก เอ ซี อาร์ ไปช่วยได้ไหมก็จะประมาณนี้แหละครับผมนะก็จะประมาณนี้สำหรับ Chafee นะเจาะยากนิดแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเจาะไม่ได้อ๋อลืมบอกไปตรงส่วนของนี่เลยนะปืนนะซึ่งก็โอเคประมาณนี้ลืมบอกบอกไปแล้วนี่หว่างั้นเรามาเล่นกันเลยดีกว่าจริงๆหัวนี้ผมวิจัยเจ้า ซี สามเจ็ด ได้แล้วแต่ว่าผมจะเล่น Chafee ก่อนขายนะครับผมนะซึ่งก็เล่นเสร็จก็จะขายทิ้งทันทีแต่ยังไม่ซื้อ ที สามเจ็ดนะเพราะว่าเนื่องจากว่าไม่อยากให้ภารกิจมันรีเป็นระดับห้าระดับหกนะครับผมผมก็จะทำภารกิจของเอ่อ ของโกอันอันพันเซอร์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมเรียกอย่างเงี้ยนะเออชาวอะไรชาวการ์ตูนรถถังของของคนนี้ไม่ควรจะพลาดนะครับผมนะก็เจ้าแพนเซอร์สี่อังโก Special เนี่ยก็ จริงๆมันเคยมีมาแล้วนะครับผมเมื่ออีเวนต์เมื่ออีเวนต์ก่อนแจกนะครับผมชนะห้าสิบครั้งก็จะได้แพนเซอร์สี่อังโกเลยครับผมซึ่งก็ได้ค่อนจะง่ายหน่อยนะซึ่งก็ตอนนั้นกำไรค่อนจะดีมากและเร็วมากครับผมแต่ว่าตอนปัจจุบันก็ถูก nerf กำไรแล้วก็ถูก nerf ความเร็วไปแล้วเรียบร้อยนะทำให้มันอาจจะดูช้าลงไปเยอะนะแต่ก็ยังเล่นได้มันอยู่พร้อมกับภาษาเอ้ยไม่ใช่พร้อมกับการพากย์ภาษาญี่ปุ่นนะครับผมก็หมายความว่าคุณจะได้ไอ้คนพูดภาษาญี่ปุ่นโดยที่เราไม่ต้องไปปรับหาเลยเลยคือคันนี้เป็นคันเดียวที่มึงไม่ต้องปรับภาษาอะไรมันก็จะเป็นญี่ปุ่นเนี่ยจะญี่ปุ่นอยู่งั้นตลอดไปครับผมอ่าวันเนี้ย ก็เป็นสถานที่เขาเรียกหน้ากากหน้าเก็บเอาไว้แบบยิงแล้วมีเสียงนะผมส่วนเจ้าคูโรโมริมิเน่หรือไทเกอร์ nerf tier เรามา tier หกครับผมก็ อันนี้จะไม่มีเสียงแบบญี่ปุ่นนะมึงมึงไม่ต้องรอเลยครับมันไม่มีฮะ คันนี้แปลกจังที่เขาไม่ใส่มานะคันนี้ก็ทำภารกิจครับผมยากยากกว่าฮังโกะนิดหน่อยนะ คันนี้เป็นคันที่ไม่มีกำไรนะผมยิ่งแย่กว่าอังโกะอีกคือแบบมึงจะให้กูเล่นทำไมอะไรอย่างเงี้ยเออไม่มีกำไรเลยอะอะไรประมาณเนี้ย ความรู้สึกมันหงอยจ่อยโอ้โหหนึ่งคิวพูดเพลินๆไปหนึ่งคิวเลยเรียบร้อยหนึ่งคิวนี่ฝั่งมันนะเล็งฮะ จัดไปหนึ่งนัด เอ๊ะโดน spot แล้วอันนี้ก็ยัง ยังยังฝืนยังฝืนยังฝืนเออ ไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตอนนี้ต้องหนีแล้วล่ะเพราะเราไม่อาจสู้ได้ในตอนนี้ หนีก่อนหนีก่อน เราก็จะเสียเปรียบเพราะฝั่งนั้นมาเยอะนะครับผมนะ หนีก่อนหนีก่อนหนีมาจุดยุทธศาสตร์ที่เขาเรียกนะมี heavy tank เยอะๆนะ ซึ่งเขาจะช่วยเราสามารถยืนรับตีนได้บ้างบ้างนะขอเน้นว่าบ้าง เฮ้ยเฮ้ย โอเคตอนนี้ผมเห็น Chafee แล้วล่ะ อืมโอ้ยเจ็บ ตอนนี้เขาได้เปรียบเพราะเนื่องจากว่าเขาเขาเลือดเยอะกว่าเรานะ เอ้ยอย่าเอื้อ ยิงไม่ได้เลยเว้ย โอ้โห ชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไงเออตายตายโอ้โหไม่รอด ตาแรกก็โง่เลยครับผมทีม เนี่ย ก็ตายอย่างอย่างเครียดนะครับผมเพราะว่าก็ต้องทำใจว่า tier ต่ำ noob เยอะนะครับผมเล่นไม่เป็นงะ มันก็จะมี tier สูงที่เขาเรียกนะวิ่งมาตบ tier ต่ำนะเช่นไอ้พวกเลียวผ่านเนี่ยจริงๆอ่ะเป็นรถถังที่กำไรเยอะเกินไปนะผมว่าควรจะถูก nerf ได้แล้ว ไงไหม ผมว่ามันไวเกินไปนะเออแล้วมันก็เป็นกลนี่ขนาดโดน nerf กระสุนผมว่ามันก็ยังแรงเกินไปนะผมว่าควรจะเอาออกให้เยอะกว่านี้นะเพื่อไม่ให้มันยิงแรงนะเพราะแม็กก็ยังแรงอยู่นะ เนี่ยแล้วแล้วแบบเลี้ยวผ่านนี่คือมันเหมือนมาตบไก่อะผมว่ามันน่าจะจำกัด เอ็ม เอ็ม รถถังให้ได้สักทีไม่งั้นเนี่ย ซ่อมดิ นั่นแหละยิงไม่โดน what the fuck จบเลย จบอ้ย ทีมแบบนี้นอนหลับดีกว่าให้ตายเถอะ เขาเรียกว่า ทีม noob ไม่อยากให้เรารีวิวอย่างมีความสุขนะครับผม noob หับพ่อง <laughs> พูดงี้เลย noob หับพ่องให้ตายเถอะมีแต่ทีม noob noob นี้ขอ report เถอะ การเฉยเมยระหว่างการรบนะ report นะครับผม player ก็ report นะครับผม คุณเป็น player คุณก็ต้องเล่นให้เป็นนะครับผมเราจะไม่ปล่อยให้มึงโง่นะโอเคมี Panzer สี่อังโกะมาเล่นเว้ยโอ้โหเอามาโชว์ใหญ่เลยแล้วก็มีนะเดี๋ยววิ่งล่องเลยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ก็ไอ้เจ้าคังอังโกะหรือว่าไอ้ Panzer สี่อังโกะเนี่ยผมได้รีวิวไปแล้วกับไอ้คุโรโมริมิเนะนะใช่ป่าวะ Together ก็รู้อยู่เกมนี้มันเป็นเกมของความสามัคคีครับผมถ้ามึงโดดเดี่ยวมึงตายครับผมถ้ามึงอยู่ด้วยกันมึงมึงชนะนะครับผม มีแค่นี้แหละ ออกข้างนอกกันสิครับ มึงเป็น medium tank กันเนี่ย รอบนี้เรามีถังอะไรอะเบาเยอะนะ ฝั่งนั้นเขามี Heavy Tank บี จี อาร์ จี วัน บี นะ แล้วก็อังโกะที่น่ากลัวนะ เอาชิบหายมี ที สี่ ด้วย ที สี่ Heavy Tank นะครับผมนะ ลดราคาอยู่นะ ช่วงนี้เห็นถังพิเศษพวก tier ต่ำเยอะนะ ก็เอามาเล่นเลย กูไม่กลัวอ่าฮ่า อี เอ็ม สี่ เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอฮะ เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้ Crusader มึงจะมาขวางทำไม ไอ้หัวกล้วย เอ้ย โอ้ย ไอ้บ้า มึงจะมาแหลกอะไรตอนนี้ โอ้ย ให้ตายเถอะครับ โอ้ยโอ้ย ไอ้หัวกล้วยแหลกอีกแล้วไอ้ เฮ้ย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 ไอ้เฮ้ย อย่าแหลกสิ ไอ้วาไฟหัวกล้วย มึงอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอ่อนดิ โอ้ย ให้ตายเถอะโรบิน ถ้ามึงจะขนาดนี้นะ มึงฆ่ากูทั้งเป็นเลยดีกว่า เดี๋ยวขอยิงอังโกะแล้วกันเนาะ เรียบร้อย โอ้โห เด้งอีกให้ตายเถอะ ปืนเจาะนกเกินไปนะครับผมนะ เอาจริงนะ อยากลงไปยิงคันอื่น แต่คงทำได้ยาก เรียบร้อย ร้อยสามเก้า damage เนี่ย ทีม noob อีกแล้ว ตายมาเป็นคันแรกแล้ว ให้ตายเถอะ ให้กูได้มีความสุขกับการเล่นเกมนี้บ้าง ไอ้สัส อยากจะด่าอย่างเงี้ย ไอ้สัส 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 สัส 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 อย่างเงี้ย ก็ผมอาจจะไม่ใช่เล่นแนวสุภาพนะ นี่นะมึง ลูกทองเลย ไม่ชัวร์ว่าลูกทองนะครับผมนะ โอ้ย ตายเถอะ ไปหน้าก็เจอตีน ไปหลังก็เจอตีน งั้นไปหลังดีกว่า เพราะพวกนี้มัน heavy tank รอบนี้ขอมีชัยชนะ เนี่ยชนะสองรอบในการรีวิวครั้งหนึ่งนี่ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผม ผมไม่ต้องคำว่าพ่ายแพ้ไม่ต้องการเลยนะไอ้คำว่าพ่ายแพ้เนี่ย แต่ทีมก็มักจะมอบให้เสมอนะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่โคตรหัวกล้วย เออ โอ้ยจะแหลกอะไรทั้งหนอไอ้เสือ แหลกจังเลยช่วงนี้เอพีตกไง ตกห่าอะไรหนาวะ เออ Wi-Fi ขึ้นแล้ว โอเค ค่อยดีหน่อย ช่วยด้วย ช่วยด้วย กูกดโหลดไวเลย กูอยากฆ่ามึง ไม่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 นี่มึง มึง เอ้ย กดโหลดไวช้ากว่ามันนิดหน่อย ถ้าเรากดเร็วกว่านี้เราจะเราจะไม่เสีย damage นะครับผม คือผมพยายามจะเหลือให้เลือดให้เยอะที่สุดเพื่อจะ ค่อยนะ เอาชีวิตรอด เนี่ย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 ผมไม่มั่นใจว่าฝั่งมีซูแปดห้าไอไหม โอเค เรียบร้อยเห็นเห็นแล้ว เราเห็นเราได้เปรียบนะครับผมนะ กดลูกทองเลยเพื่อความชัวร์นะ อ่ามันไม่ได้แดกแน่นอนมันเพิ่งยิงแบบ เรียบร้อย ไม่ได้แดกครับผม ผมไม่ให้คุณแดกหรอกครับผม ระยะคันนี้มองดีนะ <laughs> ไม่ให้แดกไม่ให้แดก ก็ อาจจะด้อยกว่าถังเบากัน เอ่ออะไรถังอาจจะด้อยหน่อยนะเพราะว่าด้อยกว่า medium tank เยอะนะเกราะก็โคตรบางนะ แล้วก็เขาเรียกว่า skill พิเศษคือสิ่งติดตัวคืออะไรนะล่อตีนนะครับผม skill นี้มีผลทำให้อะไรโอกาสโดนยิงมากขึ้นถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็เพิ่มโอกาสการให้ศัตรูฝั่งกันใช้ เอช อี มากขึ้นอีกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ เป็นเอฟเฟกต์ที่หัวกล้วยสุดๆนะ เล็งนะครับผมนะ เล็ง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 ก็จัดเป็นหนึ่งนัด เล็งไวอยู่นี่คันเนี้ย พยายามอ้อมมานะคันนี้มันไวๆนะ มาม่านะครับผม อ้าว แม่ขอทำ damage อีกสักนัดก็ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะ ชนะก็ยังดี หนักใจกับทีมนุ๊บนุ๊บไปวันๆเนี่ย เล่น tier ต่ำไม่ค่อยอยากจะเล่นเพราะเหตุผลนี้แหละ โอเค ชนะไปแล้วก็ คันนี้ก็ได้เป็นเหรียญนักแม่นปืนนะ แล้วก็ ความเสียหายหนึ่งสองสามสี่อะเงินทั้งหมดห้าหกสามนะผมเงินอาจจะได้น้อยหน่อยเพราะว่าน่าจะใช้ลูกทองไปเยอะนะ แล้วก็มีมีเด้งด้วยนะครับผมยิงไปในค่อนข้างจะเปลืองประตัวนะครับผมนะ ซึ่งก็อีเวนต์นี้ก็แบบการรีวิวของผมก็เป็นการปั่น CommanderPanzer สี่ไปพลางๆเลยนะครับผมนะโอ้จะคุ้มนะ <laughs> เราก็มีอยู่แล้วเราก็เอาแค่ช่องรถฟรีแล้วกันเนาะกับเงินฟรีๆเอาไว้ให้ใช้เผาต่อไปนะครับอ่ารอบนี้เจอ Chafee สองคันเลย ฝั่งเราได้เปรียบหน่อยเพราะว่าเรามี เอ็ม สี่ กับ Leopard นะซึ่งเป็นตัว damage นะแล้วก็ เอ็ม เจ็ด ด้วยซึ่งตัวแท้ damage ค่อนจะไวนะ <coughs> ขอไปครับผม อาจจะไม่ได้สักเท่าไหร่นะ เอ พี เอส เหลือห้าสิบเอ็ดอีกแล้ว ผมปรับแล้วหกสิบตลอดอะตกตลอดเลย นี่ปรับกราฟิกต่ำสุดๆแล้วนะเนี่ย เอ พี เอส ชอบตกครับตอนอัดเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติมั้ง ผมว่ามันคงกลายเป็นเรื่องปกติสำหรับการอัดคลิปแล้วแหละเนาะ นั่นไงนั่นไง เริ่มมาก็มีความแหลกเลย เล่น หกสิบ เอ พี เอส ตลอด แต่ก็มีความตก เอ พี เอส ตลอดนะ อย่างน้อยก็ <coughs> เล่นเต็ม เอ พี เอส ได้แล้วก็ภาพตรงกับเสียงเหมือนเดิมทุกครั้งนะ ตั้งแต่เลิกใช้ไอ้ Mobizen มานี่รู้สึกชีวิตจะดีขึ้นไม่อับปีเหมือนเหมือนแต่ก่อนนะครับผมนะ <laughs> ใช่นะเพราะ Mobizen ยังมี bug หายไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะ แก้ไม่ค่อยได้สักทีนะเงือบเกือบอาจจะทำให้คนอัดหัวร้อนอีกต่างหากนะไอตัวอัดหัวกล้วยนะ ก็ไม่แนะนำให้อัดเลยนะครับผมก็ใช้ game screen recorder กันเถอะเอ้ย recorder recorder เออถึงแม้ว่ามันจะกดหยุดไม่ได้นะ ถ้าตั้งเป็นฟังก์ชันหยุดเอ้ยฟังก์ชันหยุดนะ มันก็จะเขาจะเปลืองพื้นที่เปลืองพื้นที่ในการอัดค่อนจะเยอะนะ Chafee มาไง ไอ้บ้าเอ้ยว้า ไอ้ยิงแต่กูเห็นไหมบอกแล้วว่ามันมี skill ล่อตีนประมาณสองร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันเลยอาจจะมีแบบ เออ นั่นแหละ อย่างนี้สิเพื่อน อย่างนี้สิ ถึงจะเรียกว่าดี ก็ skill ติดตัวคือล่อตีนเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ โอ้โห โอ้ทีแปดคนห้าอ่ะ เจ๋งเจ๋งแหมเจอทีมฝั่งนั้นห้าผมก็ชอบนะ ผมจะแท้ damage ฟรี คันนี้มุมกดดีนะ อเมริกาส่วนใหญ่ก็จะเป็นคันที่มุมกดดีสัตว์ดีสัตว์ดีสัตว์ โอ พี นะเขาเรียกว่าถึงกับ โอ พี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Panzer สี่ Panzer สี่ Panzer สี่ นี่ล็อกตีนะครับผม ไม่ต้องโผล่เยอะนะ ไม่ต้องโผล่เยอะ มุมกดเราดี อืม เอาจะสู้เหรอ เมื่อกี้เราน่าจะขยับหลบนะครับผม แนะนำให้ขยับหลบไม่ต้องรอ reload หรอก เสียเวลาสัตว์ อ่า โอ้ย มันจะชนทำไมเนี่ย โอเค รอบนี้เราดูมีชัยชนะอันยิ่งใหญ่นะ อืม เจอหน่อย เห็นไหมครับว่ามันล่อตีนขนาดไหน ไม่ ไม่มีใครยิงคนอื่นนอกจากผมเลยนะ บอกแล้วว่ามันล่อตีนสัตว์เลย ล่อตีนสุดๆ บอกแล้วว่าตัวนี้มัน เอ่อ ตัวนี้มันค่อนจะล่อตีนอะนี่แน่ เรียบร้อย เราก็ทำ damage อย่างเดียวแล้วผมไม่ต้อง last นะ เพราะว่ามันเป็นตัว spot เปิด map เฉยๆแค่นั้นแหละครับ ก็บอกแล้วครับว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ล่อตีนสุดๆนะ ดังนั้นก็ล็อกตีนนะ ใครจะเล่นก็เล่นไปแถวสองกันดีกว่านะ ผมได้เหรียญสัมพันธมิตรนะ ก็โอเคนะ ได้อยู่ แล้วก็เหรียญนักแม่นปืนนะ เพราะว่าปืนนี้ตัวจริงๆมันแม่นพอตัวนะ อืม ก็โอเคนะ ได้เงินมาหมื่นหนึ่งก็จริงๆก็ไม่ต้องหาตังค์ได้นะ ถ้าไม่ใช่ลูกทองนะ อุปกรณ์ผมก็แล้วแต่นะ เพราะผมไม่ได้ใส่อะไรมากมายเปลืองตังค์นะ มัน tier ต่ำไม่ต้องลงทุนนะ พอถึงที่สี่เก้าเท่านั้นแหละ เดี๋ยวผมจะลงทุนให้เต็มชุดเลย เพราะว่า ผมจะเล่นคันนั้นเก็บยาวๆผมมันจะไม่ขายนะ จะเอาเอาทีสี่เก้านะ เพราะว่ามันเป็น derv gun โอ พี นะผมนะ ถึงแม้ว่าการเจาะจะน้อยนะ แต่ว่ามันเป็นการใส่ก่อกวนมหาภัยนะผมแบบถ้าใครมีใครมีตัวนี้อยู่ในทีมนี่บอกเลยว่าฝั่งอันนี้หัวร้อนแน่นอนนะครับผมนะ เอาฝั่งฝั่งนั้นมีคุโร่เนี่ยสงสัยรีบเปมาจริงๆไม่ต้องเปหรอกรถถังกากๆคันหนึ่งที่ไม่มีกำไรห่าเลยไม่รู้จะเปมันทำไมนะวงเล็บถ้ามีอยู่แล้วก็ขออภัยนะ <laughs> อังโกะเช่นกันนะ ผมก็มีได้สองคันเนี้ย แต่ว่าไม่เอามาวิ่งนะเพราะเอามาวิ่งก็กลายเป็นไก่เปล่าอังโกะนี่โอเควิ่งมา อังโกะนี่เหมือนเหมือนแพนเซอร์สี่ธรรมดาเลยไม่เอาไม่อยากมาวิ่งอะไรแต่ไอ้คุโระนี่น่ามาวิ่งแหละแต่ว่ากำไรมันก็ไม่มีไงมันเลยไม่เป็นแรงจูงใจในการกดเล่นบ่อยๆไง อ่าลงข้างล่างนะนี่อยากขึ้นบนนะแต่ว่าฝั่งนั้นโอ้โห ถ้ามึงให้ เอ็ม เอ็ม มางี้กินข้าวเหอะ <laughs> เนี่ยให้ เอ็ม เอ็ม รถถังสต็อกมาทำไมเนี่ย เค วัน เอส ปืนนั่นไงให้ปืนนี่มาอีกแล้ว ไอหัวกลวยให้มาแบบนี้ฆ่าฆ่าคนเล่นเถอะ ผมพูดอย่างนี้เลยนะฆ่าคนเล่นเถอะ มึงฆ่าคนเล่นอย่างกูเถอะหรือว่ากูกด skip ไปเล่นรอบต่อไปได้ไหมแบบกด skip ออกเลยอ่ะเออแบบเนี้ย เฮ้ยหนักใจเว้ยเจอแบบนี้ผมก็หลับตาไม่ตาไม่หลับนะนะนะอยู่บนเขา โถ่เอ้ยมึงจ่อยตรงตึกนี่ออกได้ไหมผมจะได้ยิงได้ แต่ไอ้โง่โง่อะโง่ไอ้ตายเถอะ เนี่ยแบบนี้ตลอดเลยแล้วมันจะไปชนะได้ไงไอ้ซด <laughs> เฮ้ยหนักใจ เอ็ม เอ็ม หัวกล้วยนะ อ่าโดนด้วย เจ๋งไหมล่ะเห็นไหมว่ามันเจาะ มันแหลมจะตายครับผม เนี่ยเนี่ยไม่โผล่ทีสามเจ็ดไม่โผล่นะ ก็พยายามจะ วี เค ยี่สิบแปดจะอะไรหนา โอเคยิงเข้าเต็มๆนะ โอเค ฮูโรหลบไปแล้วว่ะ โอ้เจ็บ เจ็บครับผมเจ็บเจ็บจริงๆ โอ้ยบ้าเอ้ย ฮูโร่จริงก็ไม่ได้เจาะดีอะไรนะแต่บอกว่า รอนิดนึงรอนิดนึงเออมันต้องลุมนะถึงจะแพ้ต้องแพ้ให้เกียนนะ เออ แพ้จะแพ้ก็ต้องมีความเกรียนอยู่เออแบบกินเกรียนอ่ะกินเกรียนอ่ะ ฮ่าฮ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระสุนกระสุนไอสัตว์มาทั้งทีมเลยโอ้โหมาแบบนี้มึงฆ่าคนเล่นเถอะมึงฆ่าคนเล่นเถอะโอ้โหตายครับผม เนี่ยแพ้เพราะ เอ็ม เอ็ม ชัดๆนะครับผมนะชนะก็พ่อป่วยแล้วครับผมนะเอ๊ะมีการยิงซ้ำอีกนะเดี๋ยวกูเอา อี ร้อยมาตบหัวมึงเลยโถ่ไอเด็กเกรียน <laughs> แหมมีการยิงซ้ำเติมนะต้องแพ้ไป เอ็ม เอ็ม จะมึงมึงจะเล่นเทพขนาดไหนถ้าเจอ เอ็ม เอ็ม รถถังสต็อกอะเออฝั่งนั้น โอ พี ขนาดนี้มึงก็วางโทรศัพท์แล้วก็ขว้างทิ้งเปลี่ยนแบตได้เลยนะครับผมนะ ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนเครื่องเลยดีกว่าหรือว่าลบเกมทิ้งไปเลยนะเอออะไรอย่างเงี้ยขว้างทิ้งเลยนะไม่กดศัตรูที่คู่ควรให้หรอกแบบมันชนะแบบมันชนะด้วย เอ็ม เอ็ม แบบนี้ผมไม่กดให้นะเพราะว่าไม่ได้เก่งจริงนะเก่งเพราะ เอ็ม เอ็ม นะไอหัวกล้วยใครมามาอะไรเนี่ยไม่มีน้ำใจกีฬาใครวะใครมากดเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งได้นะเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งได้ใครมากดช่วงนี้ก็ผมเคยผมก็เคยทำได้สี่ดาวช่วงหนึ่งนะแต่ว่าอยู่ดีๆดาวก็ลดนะแล้วก็เฮ้ยหนักใจนะเห็นมีมีคนบอกมันมีระยะเวลาของมันอยู่ที่จะหายไปนะโอ้แล้วเมื่อไหร่ชาติไหนกูจะได้นี่นะเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อผู้เล่นชั้นดีนะแล้วก็คงต้องรออีกประมาณตายไปแล้วสองชาติแล้วถึงจะได้ครับผมนะโวแทงก็ยังอยู่อีกเปล่า <laughs> ก็เล่นมาสี่รอบแล้วนะก็อะไรที่ดูยศเลสัตนะเออก็จะต้องทำการเขาเลยนะเป็นต้องถังที่ค่อนข้างจะโง่มากเลยอะ ในนี้มันแบบเหมือนเหมือนเหมือนเอาไก่มาเล่นนะเออขายทิ้งอะไรแบบไม่มีประโยชน์นะเดี๋ยวคันนี้ไว้ซื้อที่หลังหลังจากหมดอีเวนต์นะ ก็สำหรับครั้งนี้ก็รีวิวจบเพียงเท่านี้ครับผมก็มีคูโรนะซึ่งคันนี้จริงๆรีวิวไปแล้วนะแต่ถ้าใครจะขอให้รีวิวอีกก็ ถ้าถ้าถ้าไม่มีคันไหนจะรีวิวก็จะรีวิวให้นะแล้วก็ใช้สักสีอังโกนะอังโกอังโกเนี่ยอังโกนี่นะอังโกที่ไม่ได้แตะมานานไอ้กังงี้อะไรสักอย่างอะ <laughs> นี่ครับสองคันนี้ก็ไม่ได้เล่นเท่าไหร่เลย จอดทิ้งไว้ไว้นานแล้ว เพราะว่ามันก็เก็บไว้แบบคอลเลกชันเฉยๆนะ ไม่ได้ทำอะไรมากนะลูกรักของผมมันก็จอดนิ่งเลยนะแบบช่วงนี้ก็ ปั่นไอ้สองคันนี้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวคันนี้คนขับร้อยอาจจะมารีวิวเป็นคันต่อไป <laughs> มันเป็นเคน tank destroyer สายลุยนะส่วนคันนี้จอดทิ้งไปเลยนะผมตั้งแต่โดน nerf เกราะไปผมจะอาจจะไม่มีการรีวิวคันนี้อีกต่อไปนะ <laughs> จอดทิ้งไปเลยไม่ใส่หาเลยเลยแบบโล่งๆไปนะแบบเพราะว่ารถถังมึงโดน nerf ได้ยังไงก็ไม่รู้นะโอ้มีดีแต่ปืนแต่เกราะหายไปอย่างเงี้ย อยากจะเลิกเล่น เศร้าไอ้เจ็ดก็รู้สึกจะโดน nerf เออความคล่องตัวนะมึง nerf เกราะน่าจะโอเคกว่ามั้ง <laughs> มึง nerf เกราะน่าจะโอเคกว่าไม่ใช่ nerf นี่นะความคล่องตัวโอ้โหมันยิ่งยิ่งหันช้าอยู่แล้ว ก็จอดทิ้งเหมือนเดิมนะส่วนไอ้ถุงนี่ก็เหมือนเดิมนะจอดทิ้งไปใส่ลายแล้วก็จอดทิ้ง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมก็ใครชอบกดไลค์ใครอยากตามกด subscribe ใจผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ส่วนเจ้า เอ ที เอ หนึ่งนี่ก็จะมีการรีวิวมาแน่นอนนะแต่ส่วนตอนไหนก็เดี๋ยวดูนะอาจจะรีวิวท้ายเสร็จแล้วก็ดูเวลาก็จะรีวิวนะ ก็ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปก็ขออภัยนะผมก็ไม่ได้เออเขาเรียกนะไม่มีอารมณ์จะลงนะวันนี้ก็ไม่ได้ทำด้วยก็ทำวันนี้แหละเอออะไรอย่างนี้นะเออก็ ก็ ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายอาจจะมีสาระบ๊ายบายเอ้ยบ๊ายบายบ๊ายบายเออ